สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับวันนี้เรามาที่บ้านละทายครับตำบลละทายอำเภอกันทรารมย์ครับจังหวัดศรีสะเกษครับด้านหลังถ้าเราดูมุมสูงครับทางขวามือผมนี่คืออำเภอกันทรารมย์ครับอันนี้คือยางชุมน้อยนะครับท่านผู้ชมติดถนนเลยครับบ้านหลังนี้ครับเรามาดูบ้านหลังนี้ครับ contemporary style ครับโทนเทานะครับผมบ้านหลังนี้หน้ากว้าง 12 เมตรนะครับผม ซ้ายมือ 3.5 ตรงนี้ 5 เมตร แล้วก็ขวามือ3เมตร50เหมือนกันนะครับหน้ากว้าง 12 เมตรครับลึกประมาณ 10 เมตรนะครับถ้ารวมบันไดหน้าหลังก็ประมาณลึกประมาณ 15 เมตรนะครับท่านผู้ชมเรามาดูข้างในกันครับบันได 5 ขั้นนะครับความสูงประมาณเมตร 10นะครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้อันนี้คือเป็นหินเทียมนะครับลูกค้าขอเปลี่ยนสเปคเราครับอันนี้ลูกค้าซื้อมาให้เราติดตั้งให้นะครับมี 3 เสานะครับเป็นหินเทียมครับโทนเทาอ่อนๆนี่นะครับลูกค้าหลังนี้ไม่ชอบเทาเข้มครับออกหลังดูเนียนตาดูเทาอ่อนๆดู smooth อีกแบบหนึ่งนะครับ ระเบียงตรงนี้นะครับ3เมตรครับคูณ2เมตร50นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผม เมตร50คูณ3เมตร50นะครับลูกค้าเลือกใช้ราวกันตกสีดำนะครับแล้วก็นั่นครับบังตาพวกนี้หรือพวกผมจะเรียกว่าแหลกนะครับออกโทนดำเหมือนกันนะครับแล้วก็พวกประตูหน้าต่างครับก็ออกโทนดำนะครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้3ห้องนอนครับ2ห้องน้ำครับ1ห้องครัวแล้วก็โถงรับแขกกว้างๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมเข้าไปดูกันเลยครับนี่ครับเข้ามาปุ๊บห้องรับแขกครับตรงนี้แล้วก็เชื่อมไปถึงด้านนี้ครับตรงนี้ก็สามารถวางโต๊ะกินข้าวได้นะครับหรือว่าเป็นห้อง รับแขกมุมเล็กๆได้นะครับลานอเนกประสงค์นี้ได้ครับด้านซ้ายมือจะมี1ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้คือห้องครัวนะครับผมด้านขวามือของผมนี่คือ2ห้องนอนครับ1ห้องน้ำนะครับผมเราไปดูห้องนอนใหญ่กันที่มีห้องน้ำในตัวกันครับผม ห้องนอนใหญ่ห้องนี้คือ3.50 เมตรคูณ4.50 เมตรนะครับเฉพาะในห้องนี้นะครับยังไม่รวมส่วนของห้องน้ำครับก็จะมีห้องน้ำในตัวครับห้องนี้โทนสีบ้านนะครับหลังนี้คือภายในก็ออกเป็นของสีเบเยอร์นะครับเบอร์ 135-1 ครับออกจะไม่เทาก็ไม่ขนาดเทาครับควันบุหรี่ก็ไม่เชิงครับอยู่กลางๆนะครับผม มาดูสเปคประตูครับหลายๆคนก็ อยากดูครับว่าประตูเราแบบไหนครับนี่ครับรุ่นนี้ครับแล้วก็ ลูกบิดของเรารุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นของฮิฟเฟ่นะครับบอกเลยก็ได้ครับแล้วก็ เสร็จจากห้องนอนครับเราไปดูห้องน้ำห้องกันครับผมห้องน้ำห้องนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายหินอ่อนนะครับตัดกับสีดำนะครับห้องนี้กว้าง2เมตรนะท่านผู้ชมห้องน้ำห้องนี้ครับ2เมตรคูณ3เมตรครับห้องน้ำห้องนี้นะครับห้องนี้ก็จะมีอ c เซสซอรี่ของเราครบนะครับราวกันตกแล้วก็ แต่ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นครับเป็นงานเพิ่มนะครับเป็นงานนอกนะครับ แล้วก็มีชักโครกแต่ว่าอ่างล้างหน้ารุ่นนี้ครับลูกค้าขอปรับเปลี่ยนจากรุ่นปกติของเรานะครับจะเป็นงานเพิ่มกันครับความสูงที่เป็นในสัญญาปกตินะครับกระเบื้องเราจะปูจากพื้นชนฝ้านะครับแต่ว่าถ้าเป็นโมเสกพวกนี้นะครับลูกค้าต้องซื้อมาให้เรานะครับ วนมาครับกลับมาที่ห้องรับแขกครับแล้วก็ที่บอกว่าต่อเชื่อมมาเป็น section แบบนี้นะครับแล้วส่วนนี้ครับก็จะมีบันไดให้ลงด้านหลังบ้านได้นะครับอาจจะไปตากผ้าซักผ้าครับหรือว่าวนมาด้านหลังได้เลยนะครับผมซ้ายมือของผมนี่คือห้องครัวครับท่านผู้ชม ห้องครัวห้องนี้เราไปดูกันครับว่าหน้าตาเป็นยังไงครับห้องครัวห้องนี้ขนาด3เมตรคูณ3เมตรนะครับผมในสัญญาปกติเราก็จะมี นี่ครับอ่างล้างจานให้2มุมแบบนี้นะครับผมปูกระเบื้องให้แบบนี้ครับส่วนกระเบื้องในผนังนี้จะเป็นงานเพิ่มนะครับเตาและที่ดูดควันอันนี้ก็จะเป็นงานเพิ่มครับผม วนออกมาห้องรับแขกอีกครั้งหนึ่งนะครับทางขวามืออย่างที่บอกครับเป็น2ห้องนอนครับแล้วก็1ห้องน้ำนะครับผมเราไปดูห้องนอนด้านหน้ากันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับหลังนี้ครับ ด้านในครับใช้เบอร์เดียวกันหมดเลยครับเบอร์ 135-1 เป็นของสีเบเยอร์นะครับ นี่ครับเรามาดูกันครับหน้าต่างด้านนี้ครับเป็นแบบเปิดครับบานเลื่อนครับอันนี้คือบานเลื่อนนะครับผมเลื่อนออกข้างทับกันแบบนี้ครับคือบานเลื่อนครับ ส่วนหัวเตียงแบบนี้ครับจะมีบานหัวเตียงให้แบบนี้ครับเปิดรับลมได้แต่ตรงนี้เป็น safe zone ครับเอาไว้หัวเตียงครับ ข้างนอกก็มองไม่เห็นเรานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดเราใส่ม่านตรงนี้นะครับถ้าเกิดเป็นบานเลื่อนแบบนี้ครับแล้วหัวเตียงม่านก็จะติดกับหัวเตียงครับก็ในการเปิดปิดม่านก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมห้องนี้ขนาด3.50 เมตรนะครับ3.50 เมตรคูณ4 เมตรครับ ระหว่างห้องนอน2ห้องนี้นะครับจะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางครับสำหรับคนที่นอน2ห้องนี้นะครับแล้วก็ แขกที่มาหานะครับผมเราไปดูห้องน้ำห้องนี้กันครับห้องน้ำห้องนี้ขนาด2เมตรคูณ2.50 เมตรนะครับผม กระเบื้องกับปูชนฝ้านะครับด้านในชักโครกนี้เป็นสเปคปกติครับชักโครกชิ้นเดียวนะครับผมส่วนเครื่องทำน้ำอุ่นนั่นครับเป็นงานเพิ่มนะครับ ตรงนี้ครับก็เป็นงานเพิ่มเหมือนกันนะครับอ่างล้างหน้ารุ่นนี้นะครับ มาถึงห้องนอนสุดท้ายครับท่านผู้ชม นี่ครับ3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับผมสังเกตความสูงจากพื้นถึงฝ้าเราก็เฉียด3เมตรนะครับให้สีขาวนะครับสีขาวออกเทาครับทำให้ดูบ้านโล่งแล้วก็โปร่งแล้วก็สบายมากครับเราทำบ้านทุกหลังครับเหมือนบ้านของเราจริงๆนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับขนาดหน้ากว้างอย่างที่บอกคือ12 เมตรนะครับลึกประมาณ10 เมตรแต่ว่ามีบันไดยื่นหน้าหลังประมาณ2 เมตรนะครับเท่ากับว่าบ้านหลังนี้นะครับ หลักๆคือตัวบ้านนะครับกว้าง12นะครับลึกประมาณ14 เมตรนะท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดครับสนใจทำบ้านหลังนี้นะครับต้องมีพื้นที่ของที่ดินครับกว้างนะครับ12 15 16ประมาณ16 เมตรท่านผู้ชมหน้ากว้างต้อง16 เมตรครับลึกผมว่าประมาณ20 เมตรจะพอดีนะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมงบตอนนั้นนะครับที่ทำเมื่อปีที่แล้วครับงบประมาณ1,500,000ครับ1,500,000 บาทครับพื้นที่ใช้สอยประมาณ126 ตารางเมตรครับผมตอนนั้นราคายังไม่แพงมากนะครับเพราะตอนนี้ก็ราคามีการปรับเปลี่ยนขึ้นนะครับสนใจสร้างบ้านกับเราครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผมโทร063ครับ7899666ครับ063 7899666ครับ ก่อนที่ตัดสินใจนะครับมาทำบ้านครับให้ดูคลิปดูรีวิวของเราให้ดีๆก่อนนะครับผมแล้วก็ติดตามเราครับทางช่อง YouTube นี่นะครับเรามีผลงานดีๆครับมาให้ท่านดูเป็นตัวอย่างในการเลือกสรรเลือกแบบนะครับผมหรือว่าติดตามเราทาง Facebook ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับท่านผู้ชมศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับแล้วก็ทางช่อง TikTok ครับก็ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผม แล้วก็ยังไงก็ทักไปถามมาได้นะครับผมคลิปนี้ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผมขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม